สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียเบียร์ดัมซิ่งครับผม อ่ะนะพี่น้องนะตอนนี้ก็ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้อาจจะย้อนแสงหน่อยนะ ว่าแดดส่องครับก็เดี๋ยวเราลองไปชั่งน้ำหนักดูครับว่า มันจะน้ำหนักรวมจะกี่ตันกันแน่นะครับเนาะ ว่าเราจะได้ไปต่อหรือเราจะได้พอสำนี้เนาะครับเนาะ ไปไปเลย ยาวๆไหมครับวันนี้ ไปต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้แต่หนักนะครับ ถือว่าหนักพอสมควรเลยนะครับตอนนี้ ตามที่ขับดูนี่หนักหนักพี่น้องหนักแต่ว่า หนักไม่กลัวครับกลัวแต่เกินตอนนี้ ใช่ไหมสามารถ
สุดยอด
สุดยอด
ว่าพ้นกลับขึ้นเลย
ถ้าเกินนี่สงสัยได้กลับคืนแน่นอนนะพี่น้องนะ ไปไม่ได้หรอกอันตราย ฝนตกก็แฉะนะครับเนาะกล้องอาจจะสั่นนะครับนะเพราะว่าเรา เอ่อใส่ขากล้อง หน้ารถครับพี่น้อง ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับนะ แต่หนักจริงครับ จากที่สัมผัสมานี่คือ หนักเลยครับเนี่ย ยาวไปครับยาวไป แล้วสั่งนี่ใส่ว่าแม่น มองลงปูนมองลงปูนนะเออ เดี๋ยวเราจะไปขอชั่งน้ำหนักที่โรงปูนนะพี่น้องนะ เออโอ้ลุม เออลุมไหม โอ้ เดี๋ยวหนักครับสังเกตจากเอ่อเสียงรถนี่เรารู้เลยครับว่ารถมันหนักขึ้นกว่าเดิมครับ หนักขึ้นกว่าเดิมแบบว่า คือปกติเราขนร้อยยี่เนาะมันจะไม่หนักเท่านี้ครับ ก็อย่างที่บอกไปครับหนักไม่กลัวครับกลัวแต่เกิน <laughs> ถ้าเกินนี่ไม่ไปครับเพราะว่าเส้นนี้นี่เอ่อตาช่างลอย โหดมากครับเส้นนี้นี่ ไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวเกินมาโดนจับมาไม่คุ้มครับเราได้เงินพันกับ แลกเงินแสนครับ ติดคุกอีกต่างหากโอ้พี่น้องเอ้ย อย่าเสี่ยงเลย แต่ถ้าผมไม่ได้ใส่บันไดหลังมาเนี่ยผมไม่ไม่กลัวนะพี่น้องนะเพราะว่า ยังไงก็ไม่เกินครับแต่นี่ผมใส่บันไดมาแล้วบันไดผมมันหนักครับ ก็เลย ไม่รู้ว่ามันจะกี่ตันแน่เดี๋ยวเราไปลองชั่งกันเลย ถ้าเราไม่ใส่มานี่ไม่เกินแน่นอนครับชัวร์ๆ ได้บ้างไหม
ใส่บ้าน เลยเลย
นะ
ใส่บ้าน
แล้วช่างก็อยู่ไม่ไกลครับนี่ข้างหน้าอีกประมาณ สามร้อยเมตร เบื้องทางมาไหม ทางมันโดดแห่งเต็ม ใกล้ถึงแล้วช่างแล้วครับข้างหน้าครับ พี่น้อง โอ้แต่รู้สึกว่ารถมันมันตึงคันเร่งมากครับ เขาเมื่อนี้วันอาทิตย์เขาเปิดบ่แม่น
มีคนเฝ้าเลย
แม่นบ่
มีรถเฝ้าอยู่ เอา
เปิดอยู่ดีป่ะ แม่นถือเงินไปลอยในกระเป๋า ครับตอนนี้ผมหลอกให้สามารถลงไปเคลียร์แล้วครับพี่น้อง ว่าจะโดนเขาตีไหม สามารถเคลียร์อยู่เนาะ ตอนนี้แต่ไม่รู้ว่าจะโดนเจ้าหัวแตกไหมพี่น้อง ดู อย่าตีกันเด้ออย่าตีกันเด้อ <laughs> ผมมาขอชั่งน้ำหนักเฉยๆครับ อย่าตีลูกน้องผมเด้อเอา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 ยังไงเนี่ย <laughs> ก็ที่จริงก็ไม่ได้เอาตั๋วไม่ได้อะไรก็น่าจะขึ้นขึ้นแค่ขึ้นเหยียบตาชั่งปุ๊บเลขมันก็จะขึ้นแล้วครับนี่เลขมันอยู่นี่ครับตรงนี้นะพี่น้องนั่นเห็นไหมศูนย์ศูนย์นี่ครับนี่คือเราขึ้นปุ๊บน้ำหนักก็ขึ้นแล้วเราก็รู้แล้วว่าเกินไม่เกินครับแต่ว่า เขาน่าจะขออนุญาตอะไรหรือเปล่าถึงช้าหน่อยเนาะก็ ทนครับทนรอครับพี่น้อง อย่าบอกนะว่าใจดำไม่ให้ช่างครับเข้ามาขนาดนี้เนาะ หรือเปล่าแต่ก็มันเป็นสิทธิ์ของเขาครับเพราะว่าตาชั่งเขาไม่ใช่ราคาบาทสองบาทนะครับ ราคาไม่รู้ว่ากี่แสนนะ โอเคครับชี้ไม้ชี้มือแล้วครับบอกว่าจัดไปเลยครับเอา ขอบคุณทางตาชั่งครับว่าที่ให้เราเอ่อ เช็คน้ำหนักนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย ว่าแมคโครคันนี้รุ่นนี้เนี่ยจะหนักกี่ตันครับ ขึ้นในช่างเลยนะครับนะ ป้าแต่สั่งคือเขียบจ้ะ ตาชั่งแคบมากครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างกันครับไปดูความเรียบร้อยกันว่ากี่ตันกันแน่นะครับเนาะเอาพี่น้องก็นี่ครับ ขึ้นตาชั่งเรียบร้อยแล้วครับนี่ ตอนนี้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูเลขตาชั่งกันนะครับว่า สรุปแล้วมันกี่ตันกันแน่ครับ ยี่สิบเก้าตันเจ็ด แปดร้อย ผมแปดร้อย ผมอีก นี่ครับขึ้นตาชั่งเต็มๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันครับจ่ายเงินยัง เจ้าบาท ปาด เกือบเกิน รอดไหมนี่แต่ช่างนี้ตรงเนาะ ถ้าถ้าโดนทางหลวงนี่ตรงไหมนี่
ทางหลวงไม่ไม่รู้แล้วทีนี้
นี่ครับพี่น้องดูครับน้ำหนักครับโอ้ ยี่สิบเก้าตันเจ็ดร้อยแปดสิบแม่น้ำหนักจะโล น้ำหนักจะโล หกสิบบวกไปหกสิบ อันนี้เจ็ดสิบ ร้อยสามสิบ อีกขาดอีกร้อยโลวะห้ามกินเขาเด้อ เฮ้ยไม่จับหรอกมั้งเนาะแค่นี้เองเนาะ มันมันถอดไม่ได้เด้หรือว่าท่านแจ้งผมถอดเมื่อกี้มาเนาะ โอ้หวาดเสียวครับพี่น้องดู
ไม่ใช่เปลี่ยนพวกนี่ครับ
ใช่
แต่ที่แต่ก่อนมันเป็น
เปอร์เฟีย
ครับ
นั่นแหละอันนี้แหละที่ชนกำแพงอ่ะ เอฟ ซี ป่ะ นี่มาเจอ เอฟ ซี ครับเจอ เอฟ ซี สองคนแล้วครับวันนี้ ไปะ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคครับ รู้เรื่องนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมต้องเดินทางต่อแล้วครับก็ไม่ไม่เกินแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเสียเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ